อืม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  ใช่แล้วกูจะเปลี่ยนเอากูจอดรถเล่นทำไมเนี่ยอ่ะโอเคเข้ามาละ อ่ะสวัสดีไอ้ก๊อต ไอ้ก๊อตได้ยินกูไหมเนี่ย ฮัลโหลก๊อต โอ้โหแล้วนี่มันพุ่มหญ้าอะไรวะเนี่ย อะไรวะเนี่ย โอ้ท้องฟ้าสีสันแสนงาม แล้วทำไมคนเขาหายไปไหนหมดวะ
ไปเลย
เอ่อชิบหายแล้วไงทำไมไม่มีใครเลยวะ ไอ้ก๊อตไม่มีใครอยู่ที่กูเลยอ่ะแล้วกูจะทำยังไงดีล่ะเนี่ย
สอนอ
อ่ะเหี้ยอะไรเนี่ย
สอนอมาดิ
กูจะไปยังไงคือกูอยู่ที่ทำวัวเก่าอ่ะมันกลายเป็นที่เก่าไปแล้วกูรู้อันนี้เห็นก็รู้แล้วไอ้เหี้ย
หน้าสอนอ
มึงพูดว่าหน้าสอนอแต่กูอยู่ที่ทำวัวเก่ากูจะกลับยังไงกูไม่มีรถ
เรื่องของมึงนี่เรื่องของมึงนี่มึงก็ไปหากล่องซ่อมมาให้กูด้วยสัตว์
โอ
ตัวเอง้
ชิบหายแล้วกูจะกลับยังไงวะเนี่ย อ๋อกูกูกูฉลาดเกินไปกูจำได้แล้วกูต้องทำแบบนี้ ไม่ใช่แดกนะครับท่านผู้ชมไม่ใช่ว่าทำที่ว่าคือแดกนะครับคือ มันต้องแบบนี้อ่ะอืมเชฟอ่านี่ไง อ่ะเสียตังค์หน่อยแล้วกัน ไหนๆก็ไหนๆละอ่าโอเค ตังค์ในตัวดูสิโอ้โหสองร้อยไอ้เหี้ยทำเหี้ย
มึงอยู่มั่วเดี๋ยวกูไปรับ
ไม่ต้องไล่สัตว์
เออเออเออมึงก็มางั้นมึงก็มาเองแล้วกัน
อ่าอ่าพอดีว่าเรียกเชฟแล้วอ่ะเดี๋ยวให้เชฟเขาพาไปส่งด้วย
มึงเรียกเชฟเพื่อไอ้สัตว์
กูจะซื้ออาหารด้วย
ถูกปัญญาอ่อนนะมึงอ่ะ
โหราคาน่าจะแพงเลยช่างมันเถอะอืม ก็ไม่แพงมากเดี๋ยวก็ฟาร์มได้นะ ถ้ากูยกเลิกเขาไปก็จะเป็นยังไงไหม <laughs> กูจะโดนกระทืบไหมวะ
ขอให้มึงหากูให้เจอนะ
ทำไมอะมึงโดนจับอ่ะ ไอ้ก็ตอบกูก่อนไอ้สัตว์ แล้วนี่เชฟเขา อยู่กันกี่คน เฮ้ยเชฟเขาก็อยู่ตั้งห้าคนนะเนี่ยเขาจะมาไหมเนี่ยนาน นานแน่เลยกูตำรวจตั้งสิบคนไอ้ก๊อตกูว่ามึงโดนจับแน่แบบนี้
もしもしจุ๊บจุ๊บ ก็โทรมาจุ๊บจุ๊บ
อะโดจุมูจิมูจิ
อะไรของมึงอะไอ้เกาะไอ้ฮิ
มูจิมูจิสวัสดีครับ ได้ยินผมไหมเนี่ย ฮัลโหล เออผมไม่ได้ยินอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมขอรีหูก่อนนะ เดี๋ยวผมขอรีหูก่อน ฮัลโหลได้ยินผมไหม ฮัลโหลครับ ใครครับเนี่ย เอ่อเชฟหรือเปล่าครับผมไม่ได้ยินเสียงคุณนะผมรีหูแล้วนะทำไมผมยังไม่ได้ยินเสียงคุณนะ เอางี้แล้วกันผมขอสั่งข้าว อะไรวะ ไอ้ก๊อตไอ้ก๊อตไอ้ก๊อต กูเออคือเมื่อกี้มีกูไอ้ส่ง จี พี เอส ไปให้เชฟใช่ไหมแล้วแล้วกูรู้แหละแน่ว่าคนคนเมื่อกี้อะเมื่อกี้เขาโทรมานะ กูรู้ว่าเป็นเชฟแต่เขาไม่พูดอะไรเงี้ยแต่กูก็รีหูไปไปแล้วนะ อ่ะรีอีกรอบแล้วกัน ไอ้ก๊อตได้ยินไหม ไอ้ก๊อตไอ้ก๊อตได้ยินไหม ไอ้ก๊อต
เหี้ยอะไรไอ้สัตว์พูดเหี้ยอะไร
ไอ้คือไอ้ได้ยินกูไหม
ว่า
อ๋อไม่ไม่กูเรียกเฉยๆเมื่อกี้กูคิดว่าหูดับ ก็นี่ไงกูเรียกคนในนั่นน่ะในเบอร์โทรศัพท์ไม่เห็นเขาไม่ตอบไง
ได้โทรหามึงยังอ่ะ
ไอ้เมื่อกี้น่าจะเป็นเชฟเรามั้งที่โทรมาเพราะว่ากูก็ส่ง จี พี เอส ไปเชฟอ่ะ เดี๋ยวกูโทรกลับไปหาเขาก่อน เชฟใช่ไหมครับ อ่าผมได้ยินแล้วผมได้ยินแล้ว
ฮัลโหลเชฟกำลังไปครับไว้ค่อยคุยตรงนั้นก็ได้ครับ
โอเคครับพอดีว่าผมไม่ค่อยได้ยินไงเมื่อกี้ ครับขอบคุณครับ
โอ้ไม่ได้ยินอ่ะหรือหนูควรรีวะ
อ่ะ เอ่อได้ยินผมไหม
ได้ยินแล้วค่ะ
โอเคครับโอ้กว่าจะได้ <laughs> เอาชุดหนึ่งครับ
<laughs> กี่ชุดคะ
แล้วก็
ชุดเนื้อ
แล้วก็คุกกี้กัญชา
คุกกี้กัญชากี่ชิ้นคะ
อ่าเอาสักเอ่อชิ้นละเท่าไหร่แล้วนะผมลืมละ
ชิ้นละสามร้อยค่ะ
เอาสามชิ้นครับ
สามชิ้นกับข้าวอันหนึ่งก็เป็นพันหนึ่งรวมค่าส่งตรงนั้นห้าร้อยใช่ไหมเธอ ก็เป็นเจ็ดเอ่อ
ครับ
เท่าไหร่วะ
อ่าอ่า
พันห้าครับ
อ่าบอกเลขมาเดี๋ยวผมโอนดีกว่า
โอนเหรอ
ใช่ครับใช่ใช่
แป๊บหนึ่งนะ สองเจ็ดหก
โอเคครับเดี๋ยวผมโอนให้
ครับผม
ครับผม อ่ะถูกละมั้งนะน่าจะใช่ละ อ่าทั้งหมด เท่าไหร่แล้ววะ ทั้งหมดเท่าไหร่ละ พันห้าหรือเปล่าเขาบอก ข้าวชุดหนึ่ง เอ่อ เอ่อ เท่าไหร่ว่ากูลืมละสองพันละมั้งเออสองพันละกัน อ่านี่โอนไปให้สองพันสองพันสองพันนะท่านผู้ชมสองสองพัน จำไว้ด้วยท่านผู้ชมเดี๋ยวผมโดนโกง เดี๋ยวถ้าโดนโกงนั่นชิบหายแน่นอน จะว่าไปในธรรมชาติก็สวยเหมือนกันนั้นไหมเนี่ยโอ้ย ไงคิดถึง คิดถึงวัวของผม วัวผมมีตั้งห้าตัว ธนูถวยหนึ่งธนูถวยสองธนูถวยสามธนูถวยสี่ธนูถวยห้า <laughs> แล้วก็ขอไอ้ก๊อตอีก ขอไอ้ก๊อตธนูครวย คิดถึงพวกมันเหลือเกิน อยากกินต้มยำมันต้มยำวัว คิดถึงคิดถึงต้มยำ <laughs> โอ้ในตัวไม่มีอะไรนอกจากวัวอาหารวัว ไทเทเนียมนมนมวัว นมวัวนี่เป็นสิ่งที่ไม่มีใครเคยชอบสมัยเด็กเลยนะเนี่ย ท่านผู้ชมก็ไม่ชอบใช่ไหมครับเนี่ย ผมเนี่ยโคตรเกลียดเลยนมวัวแต่ตอนนี้ผมก็กินมันก็ไม่ได้แย่นะสำหรับตอนเนี้ยแต่เมื่อก่อนนี่โคตรเกลียดเลยครับ เนี่ยระหว่างนี้ก็ชวนคุยไปก่อนนะไม่มีอะไรทำก็ชวนคุยโอ้ผู้ชมบอกมึงก็ทำได้แค่แบบ ทำให้กูเสียเวลาเพิ่มอะท่านผู้ชมบอกประมาณนั้นแหละเลยโอ้ แล้วกูนี่กูพูดเหี้ยอะไรของกูเนี่ย ไอ้ก็ไอ้ก็ทำอะไรอยู่อะ
ไล่จบสายอยู่
โอเคโอเคเดี๋ยว
โอเคเดี๋ยว
เดี๋ยวเล่นด้วย
เดี๋ยวเล่นได้ ถึงยังอ่ะ
อ่าแป๊บนึงนี่ไงเชฟเข้ามาถึงละ
แป๊บนึงนี่ไง เชฟ หญิงหรือชาย
หญิง
คือมือปะ
อ่ะ
เมอร์เมอรี่ปะ
เออเชฟเชฟชื่ออะไรครับ
ไม่ใช่ครับ
อะ
เชฟชื่อเบบี้ครับ
เชฟชื่ออะไรอ่ะ
ไอเขาชื่อเขาชื่อเบบี้เขาไม่ใช่ชื่อเมอรี่
อ๋ออ๋ออ๋อ
อ่ะ
Baby baby baby
เออ ไอผม
ทำไมมาตรงนี้อ่ะ
ไอคือว่านี่ไงคือทีแรกผมไม่ได้เข้ามาไงไอคือยังไงเดียวผม
โดนตลอจับครับน้องนั้น
ออกตอนที่อยู่ในฟาร์มวัวนี้แล้วพอผมเข้ามาอีกทีก็ฟาร์มวัวหายซะละ
อ่ะฮะ อ๋อเขาย้ายจุด
ใช่ใช่ใช่ผมเพิ่งรู้เหมือนกัน ไอคือผมโอนไปให้แล้วนะครับสองพัน
สองพันเหรอ
ใช่ใช่ใช่
โอเคเอ่อซื้อเท่าไหร่นะสองพันก็
ไอไอ
เหมือนกันใช่ไหมสองชุดใช่ไหม
ไอข้าวหนึ่งแล้วก็คุกกี้สามครับ
โดนตลอจับครับน้องนั้น ตึกกลางแม่งเลยสาด มีตลออยากโดนจับ รถฮาตาเละอยากโดนยึดไอ้สัส สวัสดีตลอเร็วหน่อยแล้วโหล
ขอบคุณครับ
ครับ
เออเดี๋ยวช่วยพาผมไปนั่นหน่อยได้ไหม
นี่นะครับ
ไปไหนเอ่ย
ไอคือ อ่าไปที่ที่เชฟเลยก็ได้ครับ
ได้ได้
โอเคครับผมครับ กูคิดถูกไหมนะที่ไปกับเชฟเขาเนี่ย รู้สึกไม่ปลอดภัยยังไงก็ไม่รู้ เอ่อ เชฟเขาทำอะไร
กดกด X ได้ไหมใช่ไหม
กด X เหรอครับ
ใช่
เอ่อ กดไม่ได้ครับ กดไม่ได้
กด B กด B หน่อยกด B
ปากปองชิวๆครับนั่นละ
โอเคครับ
โอเค
อ่าครับ ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยเชฟคงรำคาญ <laughs> อื้อหือ โอ้ โอ้ ไปกับสาวสวย โอ้ย อี รู้สึกหล่อเฟี้ยวกระเจียวหนึ่งแสงขึ้นมาทันใดเลย โอ้ รถเชฟนี่มันก็ลื่นไหลดีเหมือนกันนะเนี่ย น่าขโมยกลับบ้านขับสักคันนะเนี่ย แต่เสียดายรถนี้มันเขาไม่ให้ใช้นี่หว่านอกจากเชฟ แม่งเอ้ยเสียดายจริงๆ แม่งเสียงโคตร